Good afternoon และวันนี้นะครับเป็นตอนพิเศษส่งท้ายปีนะครับผมน้องๆที่จะมาร่วมกับเราในวันนี้นะครับก็เคยเป็นแชมป์มาแล้วใน Good Afternoon Buddy และตอนแข่งเดียวนะครับ ทีมแรกได้รับไป 150 คะแนนครับผม ซึ่งเป็นสถิติใหม่ของ Good Afternoon Buddy นะครับ ทุกตอนที่พี่ทศกับพี่แบงค์ทำ Around the World มานะครับผม นี่เป็นครั้งแรกใน Good Afternoon Buddy นะครับ ที่เราเล่นครบ 12 ภาพ แต่ยังหาผู้ชนะไม่ได้นะครับ พี่ทศมี Plan B นั่นก็คือพี่ทศมีอีก 12 ภาพให้น้องๆเล่นกันครับ
สุดยอด
ทีมเก่งทีมนี้ ที่จะได้ผ่านเข้ารอบต่อไป ทีม